สวัสดีครับผมเจอกับช่อง topspeedtoys นะครับหลังจากเมื่อวานที่ผมได้รีวิวกล่องใส่รถกระป๋องและอุปกรณ์ไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทำ กล่องที่ชาร์จนะครับผม กล่องที่ชาร์จรถกระป๋องนะฮะว่า มัน จะสะดวกสบายอย่างที่ผมทำไว้หรือเปล่านะครับนะวันนี้เรามาดูวิธีการทำแล้วก็ ดูว่าทำออกมาแล้วใช้งานได้เป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์กันบ้างที่ผมจะใส่เข้าไปนะฮะ แรกนะครับเนี่ยกล่องแรกของผมมันเป็นกล่องตัวนี้นะฮะซึ่งเวลาขนไปไหนเนี่ยมัน ใหญ่แล้วมันก็ ใช้ได้แต่ที่ชาร์จนะครับผม ก็เลยทำการ มูฟมาใส่เป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้ผมจะใส่เป็นสามเครื่องนะครับผม อ่ะใส่เป็นสามเครื่อง แต่ผมจะเจาะรูพัดลมแค่รูเดียวนะครับเพราะมีพัดลมตัวเดียวนะ ก็เจาะพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟผมจะเอามาไว้ในนี้เลยนะครับ เวลาใช้งานก็เสียบพัดลมตรงนี้ที่ชาร์จสามตัวก็ครบพอดีนะครับ นี่นะที่ชาร์จสามตัวก็ครบพอดี ส่วนวิธีการทำก็ผมจะเจาะรูตรงนี้นะฮะ เจาะรูพัดลมพร้อมกับรูที่ว่าสายไฟที่ชาร์จขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาข้างบน นะ มาดูว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับผม อ่ะ เวลาใช้งานแล้วก็ เนี่ยครับเดี๋ยวบอกกันทีเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวผมจะมาอธิบายการใช้งานให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาทำการ หาที่เจาะรูตัวนี้นะครับผม เจาะรูส่วนสายเดี๋ยวเราค่อยมาต่อใหม่ มันอ่ะ นะครับเราเขียนไว้เลย ตั้งแบบ ต่อครับผมอัน ไม้บรรทัดจำเป็นนะครับ
ทำการ ตัดมัน กดด้านหนึ่ง
นี่ครับผม แล้วก็จะตัด เราจะตัดเอาบริเวณนี้นะครับที่เรา เนี่ยฮะจากตรงนี้เลย ตัดออกไปเลยนะฮะเพื่อที่จะเราเราจะได้วางพัดลม แล้วก็ เว้นอาจจะเว้นช่อง ช่องสายไฟออกนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเจาะเอาสายไฟออกตรงไหนมันจะสวยงาม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ครับผมก็มาถึงขั้นตอนวางพัดลมนะครับเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับว่าจะวางไว้ตรงไหนดี คิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ยิงกาวนะฮะ ยิงกาวลงไปก่อน จะยิง ตามหัวมุมพอ นะฮะ กาวหมด ใครมีกล่องแบบนี้ก็สามารถทำประยุกต์ใช้ได้นะครับผม นะส่วนผมก็ คิดว่าทำแล้วก็วาง แค่นี้นะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่แล้วนะ อ่ะ ทีนี้ส่วนปลั๊ก ปลั๊กผมคิดว่า น่าจะไว้ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวก่อนจะมาวางปลั๊กเราต้องหา หาจุดที่ว่าตัวนี้จะขึ้นมานะฮะตัวนี้จะขึ้นมา เวลา ใช้ ว่าจะใช้แค่สองตัว อืมสองตัวดีกว่าเดี๋ยวผมทำแค่สองตัวเพราะว่า มันจะได้ประหยัดเนื้อที่จะได้เหลือปลั๊กอีกปลั๊กหนึ่ง ไว้ ต่อหัวลงหัวแรงก็ว่าไป อ่ะ อ่ะกว่าจะได้นะฮะกว่าจะเสียบได้ ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองเทส อีกทีนะฮะเทส อ่าครับผมเราก็แก้ไขปลั๊กเสร็จเรียบร้อยตัวนี้มันสายไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยวมาลองเปิดพัดลมดู มีลมตีขึ้นมาข้างบนไหมนะฮะ อ่าข้างล่างเย็นมากเลย เสียงดังมากเลยนะฮะ โอเคเย็นเย็นเลยนะฮะ เนี่ยทำถ่านเราแบบสบายเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่า เราจะ เก็บตัวนี้ไว้อยู่ประมาณไหนนะฮะ เครื่องชาร์จ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองวางก่อน นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ลองเปิดพัดลมดู โอ้โหโดนเต็มๆเลยนะฮะ อันนี้ผมจะใช้แค่สองเครื่องนะครับผม นี่ ใช้สองเครื่องพอ พอเวลาไปไหนผมอาจจะช่วงนี้ยังไม่มีคู่หูนะฮะไปคนเดียวก็ใช้สองเครื่องพอ อันนี้ก็ ถือว่าใช้การได้ได้ดีเลยนะครับ ที่เหลือก็ต่อสายข้างบนขึ้นมานะครับสองฝั่ง โอเค อันแรก นี่เดี๋ยวเจาะรูนะครับผม เจาะแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้รูหนึ่ง อ่ะแค่นี้ ครับผม อืม ก็จะได้แล้ว เดี๋ยวเราเป่าเก็บความสะอาดนิดนึง จะได้ประมาณนี้ แล้วส่วนปลั๊กตัวนี้ นะฮะเราก็ร้อยลงไป ร้อยร้อยมาดูก่อนว่า เราจะไปอีท่าไหน นะครับ ส่วนสาย สายตัวนี้เราเดี๋ยวเราค่อยมาม้วนเก็บ เก็บนะ อ่ะเราแค่หา จุดที่มันได้ก่อน เราจะม้วนสายเก็บไว้ไว้ข้างบนแล้วกัน ผมคิดว่านะ อ่ะ ครับนี่ก็วาง ตัวนี้ไว้ได้ เวลา นี่เราก็เสียบรูนี้ ตัวนี้ แล้วก็ เสียบ เข้ามารูนี้ นะ ตัวนี้เราก็เสียบตรงนี้ แล้วลอง ครับ คิดว่าไม่มีอุปสรรคอะไร เวลาปิด แล้วก็ ปิดลงเลย นะครับ โอเค ส่วนปลั๊กตัวนี้เราไม่อยากให้มันเคลื่อนเดี๋ยวเราผมผมจะยิงกาว ยิงกาวเข้าไปนะฮะ เรายิงกาวติดเลย เพื่อที่ไม่ให้มันเคลื่อน นะ โอเค นะ ประมาณนี้ครับผม อ่าครับผม อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มีอะไรกันบ้างที่เราจะขนไปสนามบ้าง ก็เหลือแค่สี่กล่องนะครับผม เหลือแค่อันนี้ก็เป็นกล่อง service ของผม เป็นกล่องอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้กล่องอุปกรณ์เวลาเปิดขึ้นมาก็ อย่างที่รีวิวไปแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็มีครบทุกอย่างนะครับ ในนี้คือกล่องเดียวจบเลย นะครับ อันนี้เป็นกล่องอุปกรณ์เซ็ตรถนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องกระแทกนะครับผม ตัวนี้เครื่องกระแทกผม ข้างในก็มีสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะฮะ เวลาเราจะกระแทกถ่านผมจะใช้เป็นตัวนี้ S I S D T อะไรเนี่ยฮะ อ่ะ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวกระแทกถ่าน ชาร์จก็ได้ จะกระแทกก็ได้ นะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับผม ก็เป็นกล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้เป็นกล่องรถนะครับ กล่องรถคือเปิดขึ้นมา ทีนี้รถเราจะเป็นระเบียบมากขึ้นแล้ว นะครับ เห็น เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ กล่องใส่รถผม ข้างในก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็น เฟืองแกนนะครับ อันนี้ที่เผื่อไปเยอะก็เผื่อเวลาไปสนามมีพวกมาขอแบ่งก็ผมก็ติดไป นะ อันนี้ก็เป็นรถทุ่นเอ่ย อะไรเอ่ย ตัวนี้ก็เป็นรถที่จะเอาไปทำการแข่งขันรุ่น มอเตอร์โมโครงเดิม body เดิมนะ ตัวนี้ผมเตรียมไว้แล้ว เผื่อได้ออกสนามนะ เผื่อว่างผมไปแน่นอนไม่ต้องกลัว นะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์โม สเต็ป open ก็มี มีครบหมดนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยฮะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ อ่ะ มาดู ที่ชาร์จของเราอันนี้เป็นกล่องชาร์จเลยนะครับ ก็จะมี Powerlex ที่ผมใช้งานก็มีอยู่สองตัว เวลาเปิดขึ้นมานะฮะ เราถ่ายให้ดูเลย นะครับเปิดขึ้นมา ตัวนี้ตัวนี้ผมเอาเชือกผูกไว้นะครับ อ่าเป็นสายไฟผูกไว้เผื่อแบบไม่ไม่อยากให้มัน ล้มลงไปนะฮะ ก็ทำให้มันเป็นเปิดแค่นี้พอเอาเชือกมาขึงไว้อย่างนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น เออหลอดไฟเราเผื่อเราแบบอยากจะ เผื่อที่ไหนมันมืดมากแล้วก็อาจจะมีไฟนิดส่องไว้นิดนึงนะครับ แล้วมาดูการใช้งานกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้เห็นการใช้งานบ้าง นะว่าเป็นยังไง นะครับเปิดขึ้นมา ก็มีที่ชาร์จนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับผม เวลาปลั๊กเราออกมาเราก็ ดึงออกมาเลยนะครับ เวลาเราจะใช้ก็ เอาไปเสียบปลั๊กไฟข้างนอกเอานะครับผมอย่างที่บอกว่าเปิดกล่องขึ้นมาเสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็มีสวิตช์ตัดอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ พัดลมก็จะทำงานเลยนะฮะรับรองว่าถ่านเย็นแน่นอนครับผมอย่างอย่างนี้เย็นแน่นอน นะครับสมมติว่าเราจะเอาถ่านถ่านมาชาร์จนะครับผม ถ่านผมก็อยู่ข้างล่าง อันนี้ผมเตรียมตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็คือถ้าเกิดว่าชั่วโมงเร่งด่วนเราอาจจะชักมาใช้ด้วยนะครับเราก็เก็บไว้ข้างล่าง เก็บไว้ข้างล่างนะฮะเก็บไว้ก่อน ส่วนตัวนี้เวลาเราจะชาร์จเราชักออกมานิดนึง นะครับผม แล้วก็ถ่านถ่านใส่อย่างนี้ นะ เนี่ยฮะ ถ่านใส่ ปั๊บเข้าให้ นี่แล้วเราก็เสียบเข้าคืนที่เดิม อย่างนี้นะครับผม สะดวกสบายครับผมสะดวกสบายสมมติหลอดไฟเราอยากจะ เปิดไฟใช่ไหมอยากจะเปิดไฟเราเสียบปลั๊กได้เลย เสียบปลั๊กนะครับก็มีสวิตช์อยู่ปิดไว้ก่อน เราก็หาที่หนีบหนีบตรงนี้ก็ได้นะฮะหนีบตรงนี้มันง่ายดี นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นะฮะหนีบหนีบไว้ เราก็เปิด นี่มีไฟปรับได้ เราจะชอบตรงไหนนะฮะแล้วก็ service รถอยู่ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็เป็นแท่นวางหาอะไรมาวางเรียบๆมาวางได้ นะสมมติว่าตัวนี้เอามาวาง วางก็เรียบแล้วนะฮะเอาแผ่นอะคริลิกที่เราตัดเป็นสี่เหลี่ยม นะ กล่องเดียว แล้วทีนี้เวลาเราเลิกเล่นนะครับผมเลิกเล่นเราปิดสวิตช์เลยปั๊บตัวนี้ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับ เวลาเราเลิกเล่นก็ ถอดปลั๊ก มา ไม่ต้องเก็บของอะไรมากเลยทีนี้ นะครับ เราไม่ต้องเก็บเลยสายตัวนี้เราก็ม้วน ม้วนไว้นะฮะ โอเคเราก็หาจุดที่มันม้วนง่ายๆนะครับ ตัวนี้เข้ามา แล้วก็ส่วนตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ นะแล้วเราปิดก็ปิดปิดได้เลย นะครับส่วนตัวนี้ก็ เอาไว้ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ปิด เรียบร้อยนะฮะกลับบ้านได้ นี่ ถือว่า ใช้งานได้ดีทีเดียวครับผมกล่องตัวนี้เรามาประยุกต์ใช้ นะครับเห็นไหม เก็บกล่องอุปกรณ์ก็เป็นระเบียบไม่เกะกะ ตัวนี้เวลาเราไปเราก็ยก แค่นี้เองนะครับตั้ง นี่ก็มีแค่สี่อย่าง ที่มูฟเข้าหากันแล้ว นะครับผม นี่เลย ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ทำเป็นแนวทางนะครับผมไม่ต้องจำเป็นต้องทำเป็นเหมือนผมก็ได้นะครับ อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ได้ของเตรียมพร้อมไปแล้วนะครับ สำหรับ topspeedtoys ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ให้ให้ด้วยนะครับนะยังไงก็ฝากช่องเล็กๆด้วยครับผมนะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม topspeedtoys สวัสดีครับ